สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
เม้ามันคันปากครับ
เต๋าทีวีพูลค่ะ
ชโอมเอกภพครับ
คุณผู้ชมนะคะ กาแฟดีมีหลากหลายเป็นร้อยเป็นพันยี่ห้อ แต่กาแฟกินแล้วผอม กินแล้วไม่หิว กินแล้วลดน้ำหนัก กินแล้วหน้าท้องยุบมีไม่กี่ยี่ห้อค่ะ หนึ่งในนั้นนั่นก็คือมิลลี่คอฟฟี่นั่นเองคุณผู้ชมนะฮะเอาง่ายๆคุณซื้อไปอ่ะแบบทดลองเลย คุณซื้อแบบ 2 กล่องไปก่อนพี่เต๋ามันยังไม่แนะนำโปรนะ ซื้อแบบ2กล่องทำไมมันถึงผอมมันถึงลด มันไม่ได้ใส่ยาลดความอ้วนนะคุณผู้ชม แต่ว่าสารสกัดที่มันอยู่ในมิลลี่คอฟฟี่เนี่ยนะคะมันเป็นสารสกัดสำหรับคนที่อยากจะลดน้ำหนักนะฮะหนึ่ง psyllium husk psyllium husk ทำให้เราอิ่มนะคะจำไว้เลยนะคะ psyllium husk ทำให้เราอิ่ม เรากินกาแฟมื้อนี้ไปเนี่ยตอนเช้า เราจะมีความรู้สึกว่าไม่อยากกินข้าว เพราะว่า psyllium husk มันจะไปพองในท้องทำให้เราอิ่ม 2. สารสกัดนะคะจากถั่วขาว ถั่วขาวจะไปดักจับพวกไขมันต่างๆ ดักจับแป้งไขมันนะคะ 3. ผลส้มแขก ทานกาแฟตัวนี้ใครที่ท้องผูกบ่อยๆ มันจะระบายได้ดีขับถ่ายตามปกติ แต่จะถ่ายแบบสบายท้องทำให้หน้าท้องเนี่ยยุบเร็ว และก็สารสกัดอีกหนึ่งตัวนะคะนั่นก็คือสาหร่ายสไปรูลิน่าสาหร่ายตัวนี้ช่วยในเรื่องของการทำให้เราไม่โทรมนะคะพี่เต๋าเป็นคนที่ทานกาแฟปกติก็ทานปกติ แต่ว่าหมอห้ามทาน แต่ตัวนี้ทานได้เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่น้ำตาล เขาใส่หญ้าหวาน กินได้สำหรับคนลดน้ำหนัก แล้วทำไมยิ่งกินยิ่งผอมทำไมยิ่งกินหุ่นยิ่งดีทั้งผู้ชายและผู้หญิงคุณต้องลองค่ะ
ครับวันนี้ก็มาพร้อมโปรโมชั่นเลยกับกาแฟมิลลี่คอฟฟี่นะฮะวันนี้ 1 กล่องราคา 239 บาทนะครับแล้ววันนี้มีโปรนะฮะพิเศษเลยเซ็ตกู้หุ่นพังนะครับซื้อ 2 กล่องราคาเพียงแค่ 439 บาท
ถูกมาก
แล้วก็จะแถมแก้วกาแฟไปอีก 1 ใบด้วยนะครับแล้วมีอีกโปรหนึ่งนะคุณผู้ชมนะครับซื้อ 3 กล่องราคาเดิมพันกว่าบาทไม่ขายนะครับเหลือเพียงแค่590
อร่อย
บาทเท่านั้นนะฮะโปร 3 กล่องนะเนี่ยก็แถมแก้วกาแฟฟรีไปอีก 1 ใบด้วยนะจ๊ะถ้าใครสนใจโทรได้เลยเบอร์นี้กับมิลลี่คอฟฟี่นะคุณผู้ชมครับ 0634943656 นะครับรวมถึงที่ LINE แอดนะฮะสแกน QR Code ด้านล่างได้เลยรวมถึงคุณผู้ชมนะครับสามารถไปดูรายละเอียดโปรโมชั่นหรือว่าข้อมูลต่างๆของกาแฟมิลลี่คอฟฟี่ของเรานะครับได้ที่เพจ Facebook มิลลี่คอฟฟี่เพจบริษัทแล้วก็ TikTok ได้เลยนะครับ
ข่าวบันเทิงข่าวแรกค่ะ
เริ่มต้นวันนี้นะครับไปดูแม่ปุ้ยนะครับ TPN ฟาดแรงซัดน้องดอเด็กนะฮะอย่าเที่ยวกุเรื่องนั่นเองนะครับ
อยากรู้ไหมว่าน้องดอเด็กชื่อจริงชื่ออะไร
ไม่รู้ครับ
ชื่อน้องโดม
อ๋อนะฮะโพสต์ลอยๆครับแต่อ่านแล้วก็ทำเอาคนนางงามก็ถือว่าอยากจะรู้เหมือนกันหลังจากที่แม่ปุ้ยเองเนี่ยนะครับได้มีการโพสต์ข้อความฟาดแรงถึงบางคนพร้อมกับอักษรย่อแบบแซ่บซิดเลยโดยมีเนื้อหาแบบนี้นะครับบอกว่าน้องดอเด็กคะอย่าไปเที่ยวกุเรื่องนะคะเรารู้เรื่องหมดแล้วพร้อมดำเนินคดีค่ะนะครับก็อย่าไปเที่ยวนะครับปลุกปั่นส่งข่าวมั่วให้กับนักข่าวหรือว่าใครๆและเราเนี่ยไม่เคยเรียกคุณมาทำงานเลยค่ะมีแต่คุณมานั่งทำตาและห้อยมาถามถ่ายให้เราเรียกทำงาน แต่เราเนี่ยไม่รับคุณค่ะเพราะว่าคุณเนี่ยนิสัยไม่ดี ต้องปรับปรุงตัวด้วยนะคะนี่นะครับไม่งั้นจะไม่มีที่ยืนดูสิคะว่ากี่เวทีแล้วที่เขาเลิกจ้างนะด้วยความปรารถนาดีค่ะ
โอ้ย โอ้ย
งานนี้นะครับก็ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเพียบเลยแล้วก็ส่วนใหญ่รู้ว่าหมายถึงใครนะครับแล้วว่า
โอ้ย
ดอเด็กคนนั้นนะหมายถึงใครที่แม่ปุ้ยโพสต์นะครับ
โอ้ย โอ้ย
ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยก็คงต้องรอฟังจากปากแม่ปุ้ยถ้าออกมาชี้แจงหรือจะออกมาพูดเลยก็แล้วแต่เลยเรื่องของแม่เลยนะฮะว่าแม่โพสต์ถึงใครนะจ๊ะ
โอม โอมโอมโอมรู้จักศัพท์ภาษาอังกฤษใช่ไหมลูก กวางภาษาอังกฤษพูดว่ายังไงอะ
เรนเดีย
ใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
กวางพูดว่าอะไรนะ
เรนเดียทำไมอ่ะ
เรนเดีย
เออ
น้องเรนเดีย
เออ ทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไรแม่ก็คิดถึงกวางไง
อ๋อ
เรนเดีย
อ๋อ เออ
ดอเด็ก
อืม
อาจจะชื่อน้องเดียก็ได้นะ
ไม่รู้สิ
น้องดากน้องเดียน้องเดียวน้องโดน
เออ อืม อืม อืมก็ได้หมด
น้องดม
เออ
หรือน้องดอก
เออก็ได้หมดนะ
เรนเดีย มิสเรนเดีย
อืม
นะคะ
ก็นั่นแหละแม่ปุ้ยออกมาโพสต์เลย
ก็เหยียบเรือสองแคมก็จบที่เดียวกับโอมนั่นแหละไม่รู้ว่าเธอรู้จักกันหรือเปล่า
อืม
เหยียบเรือสองแคมนะคะ น้องเรนเดีย
แล้วเกี่ยวอะไรจบที่เดียวกับโอม
จบที่เดียวกับมึง
แล้วเกี่ยวอะไรกัน
กูคงเล่าให้มึงฟัง
อ๋อ
อีนี่ก็อะไรของมึง
ก็งงไงว่าอะไรจบที่เดียวกับโอม
เขาจบที่เดียวกับมึงมีคนมานักข่าวเขาเล่าให้กูฟังเมื่อวานกูก็งงดอเด็กคือใครเขาก็บอกว่าชื่อน้องเรนเดียจบที่เดียวกับน้องโอม
อ๋อ
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นน่าจะเป็นรุ่นน้องเธอ
ไม่รู้จักอ่ะ
น่าจะไม่ใช่น่าจะเป็นรุ่นน้องเธอนั่นแหละนะแล้วก็เสร็จทีนี้เนี่ยก็สร้างปัญหาปลุกปั่นปั่นป่วนอยู่ในกองวุ่นวายรับบี้
ไม่รู้จักอ่ะ อืม อืม
นะคะวิ่งทำคนนั้นทีวิ่งทำคนนี้ทีเกาะเฉพาะคนดังนะคะ
อืม อืม
แต่ฟ้องไม่ได้นะคะเพราะว่าคนชื่อเรนเดียเนี่ยมีเป็นสิบสิบล้านคน
แล้วเขาไปทำข่าวอย่างเงี้ยเหรอ
เขาไม่ได้เป็นนักข่าวเขาก็ไปอยู่เบื้องหลังทำ organize บ้างเวทีนางงามบ้างแล้วก็ยุยงปลุกปั่นอะไรพวกนี้แหละทำเยือะนั่นแหละค่ะเขาเหยียบเรือสองแคม
อืม อืม อ มอ๋อ อืมนะครับ
นะคะแคมเดียวน้องไม่เหยียบ
เออ
น้องเป็นมิสสองแคม
เออมีสองแคมเลย
น้องชื่อว่าน้องเรนเดียนะคะ
ครับนะฮะอ่ะอีกประเด็นหนึ่งนะครับเรื่องของนางงามก็เหมือนกันนะครับมาริยาครับฟาดเพจเชียร์นางงามโพสต์ปั่นแอนโทเนียล็อกมงนะฮะก็เสร็จสิ้นลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการประกวดนางงามเวทีจาก missuniversethailand 2023 ครับซึ่งที่สามารถคว้ามงกุฎในปีนี้เอาไว้ได้เนี่ยก็คือแอนโทเนียนะครับแน่นอนว่ามีกระแสเนี่ยบางพวกบางกลุ่มนะฮะก็ย่อมที่จะมาพร้อมกับกระแสดราม่าเนาะเมื่อมีเพจนางงามเพจหนึ่งนะครับได้มีการโพสต์พาดพิงถึงนางงามรุ่นพี่อย่างมาริยาภูเลิศลาภโดยอ้างว่ามาริยาเนี่ยพูดหยาบๆเกี่ยวกับเรื่องของล็อกมงว่ามาริยาเดินเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็พูดหยาบๆเลยถ้ามึงล็อกแล้วจะเอากูมาทำไม จังหวะเข้าห้องน้ำพอดีนะฮะก่อนที่มาริยาเองเนี่ยจะแคปข้อความจากเพจดังกล่าวมาโพสต์ฟาดลงสตอรี่ในอินสตาแกรมบอกว่าโกหกนะฮะตกจุดๆมาริยาไม่ได้พูดหรือแม้แต่เข้าห้องน้ำในงานหรือหลังงาน Final MUT เช็คหูเช็คตากันนะคะนี่นะฮะและก็ที่ฟาดหลังแอ่นเลยเนี่ยแรงยิ่งกว่ามาริยาก็คือบรรดาแฟนนางงามที่เข้าไปคอมเมนต์ตามเพจนางงามต่างๆที่มีการหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาพูดโดยหลายคนเนี่ยตำหนิเพจดังกล่าวที่เต้าข่าวเท็จสร้างความเสียหายให้กับมาริยาพร้อมแนะให้มาริยาเนี่ยดำเนินฟ้องไปเลยนะฮะก็ไม่รู้ว่าที่ไปพิมพ์แบบนั้นนะคือเพื่ออะไรนะฮะในกรณีพูดถึงมาริยา
มาริยานั่งข้างพี่ค่ะ
อืม
วัน preliminary น้องนั่งข้างพี่น้องใส่ชุดสีส้ม
อืม
พี่ก็คุยกับเจ้าของยาดมเสียงเพียวอิวน้องลูกน้องก็บอกมาริยาวันนี้แต่งตัวเหมือนพระเลย
อืม อืม
น้องก็บอกว่าเออเหมือนพระจริงๆเขาก็ไม่ได้พูดหรอกเขาก็ยิ้มแต่แล้วก็บอกเออเหมือนพระเพราะใส่ชุดสีส้ม
อืม อืม อืม
ก็ไม่เคยเห็นนางเข้าห้องน้ำนะคะ
อืม
นางก็นั่งอยู่ติดกับพี่เต๋าเนี่ยแหละค่ะนางก็ไม่เข้าห้องน้ำมีแต่กูกับแม่ตือเนี่ยแหละวิ่งเข้าห้องน้ำนะคะ
อืม
แล้วก็ส่วนใหญ่ในห้องน้ำกรรมการเนี่ยมันจะเป็นห้องน้ำต่างหากค่ะนะคะยกเว้นแต่ว่าเราอยากจะไปดูแบบว่าน้องๆเก้งเอี้ยวเอี้ยวอะไรเงี้ยเขาจะเข้าห้องน้ำเก้งด้วยอะไรเงี้ยนะว่าเก้งวันนั้นหล่อหมดนะคะ
อืมอืม อืม อืม อืม
แล้วก็วันจริงมาริยานั่งอีกซีกหนึ่งก็ไม่เห็นเข้าห้องน้ำนะคะ
ครับ
คนที่เข้าห้องน้ำก็มีกูกับแม่ตือเหมือนเดิมค่ะ
อืม
เขาวิ่งเข้าห้องน้ำค่ะ
อืม
นะคะแล้วก็เข้าห้องน้ำของคณะกรรมการ
อืม
เปิดเข้าไปในห้องน้ำกูตกใจ
ทำไม
ห้องน้ำของคณะกรรมการเนี่ยมันจะเป็นห้องน้ำใหญ่
อ่า
กูเปิดเข้าไปมีช่างแต่งหน้าทำผมนั่งอยู่ในห้องน้ำเต็มเลย
เขาปวดขี้ปวดเยี่ยวเขาบ้าง
ไม่ใช่ มันไม่มีที่แต่งหน้าทำผมน้องก็เลยต้องมาเอาจับจองที่แต่งหน้าให้คณะกรรมการอยู่ในห้องน้ำแล้วก็บอกว่าแม่ตือก็บอกน้องๆออกไปก่อนได้ไหมพอดีแม่จะฉี่กันเขาบอกได้ค่ะแม่ได้ค่ะแม่เขาก็ออกไปแต่ว่าเครื่องสำอางของเครื่องอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในห้องน้ำหมดเขาก็ไม่มีใครเมาอะไรกันค่ะเพราะว่าทุกคนจะกระซิบกระซาบกันมากกว่านะคะ
อืม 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 อืม
นะคะเขาก็จะถามกันเธอให้ใคร
อ่า
เธอให้ใครเขาก็ถามกันแค่นั้นแต่เขาไม่แม่ปุ้ยไม่มายุ่งวุ่นวายค่ะ
อ่า ครับ
อันนี้ confirm ค่ะเพราะว่าเต๋าอยู่ในเหตุการณ์ทุกรอบยกเว้นห้องดำค่ะ
อืม
ห้องตัดสินคะแนนใบคะแนนอยู่ที่กูหมดค่ะใครจะอยู่ใครจะเข้ารอบอยู่ที่กูเนี่ยแหละค่ะ
อืม
เพราะว่าเกณฑ์การให้คะแนนของแม่เต๋านี่ใช่ คือ10 ไม่ใช่
อืม
คือ 1จบค่ะนะคะ
อืม ครับ ครับอ่า
ถ้าเกิดเดินออกมาแล้วใช่ นี่คือนางงาม Beauty Queen 10 10 10 ให้ไปก่อน แต่ถ้าไม่ใช่ยังคาบลูกคาบดอก
อืม
ไม่ถึงแปลกๆประหลาดประหลาด
อืม
1 กลางๆ2นี่แหละค่ะคือหลักการการให้คะแนนของฉัน
ครับ
เดินมาแล้วเป็น Beauty Queen 10 เดินมาแล้วไม่ใช่1คะแนนค่ะ
ครับ นะฮะ
นะคะ
อ่ะคาบเกี่ยวกันนะฮะอันนี้พูดถึงของ Miss Universe Thailand ไปแล้วนะครับเราไปดูทางฝั่งของพี่ณวัฒน์บ้างดีกว่านะครับ
วัดเหรอ
พี่ณวัฒน์ก็บอกว่ายินดีกับคนที่ได้ลิขสิทธิ์นะฮะ
วัด
Miss Intercon ไปด้วยนะครับหลังจากที่เวทีมิสแกรนด์ได้มีการยุติส่งนางงามไปเวทีมิสอินเตอร์คอนนะฮะด้วยสาเหตุที่รู้มาว่ามีเวทีนะฮะในไทยแอบไปดิวแล้วก็ให้ข้อเสนออะไรที่ดีตามข่าวที่เรานำเสนอไปเมื่อวานนี้นะครับคุณผู้ชมทำให้ทางด้านของพี่วัฒน์เองจบความสัมพันธ์กับเวทีนี้ซึ่งเมื่อวานเองเนี่ยนะครับพี่วัดก็ได้มีการไลฟ์สดนะฮะแสดงความยินดีกับเวทีที่ได้ลิขสิทธิ์ไปด้วยนะครับเดี๋ยวลองไปดูคลิปกันนิดหนึ่งนะครับว่าพี่วัดพูดถึงเรื่องนี้อย่างไรบ้างครับ
ถูกต้อง
มันก็เลยทำให้ผมใจเย็นๆโล่งๆอันนี้โล่งจริงๆไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจไม่ได้อยากได้คืนไม่ได้อยากอะไร นี่พูดจริงๆแล้วแถมแบบยินดีด้วยเอา ก็ยินดีด้วย
ยิ้มสิบอส
อันนี้ยินดีจริงๆยินดีจริงๆ
<laughs> ยิ้มยินดีก็ต้องยิ้ม
เดี๋ยวหาเวทีใหม่ให้เอลซ่า ดีกว่า ปลงทั้งคู่ อย่าเรียกว่าปลง เรียกว่าเข้าใจได้ป่ะ เข้าใจ เข้าใจในเรื่องที่เกิดขึ้น และก็เข้าใจมนุษย์ เข้าใจ แต่ละคนมันก็มีเหตุผลที่ต่างกัน ความต้องการของคนมันก็ต่างกันวิธีการของคนมันก็ต่างกัน ก็เราก็เข้าใจ
นี่นะครับ
ถูกแล้วพี่วัดถูกแล้วค่ะเพราะว่า พี่วัดอยู่ในวงการนางงามมาอย่างยาวนานนะคะ20กว่าปี10กว่าเกือบ20ปีนะ
ครับ
อินเตอร์คอนพี่วัดก็เคยได้ยนมงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ1ปีนะคะ ก็ทุลักทุเลปีนั้นนะคะเราก็ทราบกันดีนะคะในฐานะพี่น้อง เราต้องแสดงความยินดีค่ะมันไม่ได้มีการช้อนอะไรเกิดขึ้นนะคะมันไม่มีการช้อนใดๆทั้งสิ้นเกิดขึ้น คือ จัดเนี่ยส่งไปเนี่ยมันก็เป็นค่าใช้จ่ายเคยคุยกับเพื่อนคนหนึ่งที่เคยเป็นมือขวาให้พี่ณวัฒน์แกก็เพื่อนก็เลยบอกว่านโยบายตอนนี้ไม่นิยมไม่สนับสนุนในเรื่องของการส่งไปเวทีที่มันใหญ่ๆเพราะว่ามันจะเสียเรื่องของลิขสิทธิ์เยอะอันนี้ไม่เกี่ยวกับอินเตอร์คอนนะคะอันนี้โดยรวมทั่วไป จะเสียในเรื่องของลิขสิทธิ์เยอะแล้วก็แต่ละลิขสิทธิ์เนี่ยมันก็จะมีข้อตกลงข้อแม้ข้อต่างๆซึ่งมันก็จะแตกต่างกันไป เขาก็เลยตัดสินใจว่าส่งไปเวทีธรรมดาเล็กๆถึงอาจจะไม่มีใครรู้จักเลยก็ได้นะคะแต่ณวันนี้มันก็เหลือแค่เพียงมิสอินเตอร์คอนเวทีเดียวที่ถึงแม้ว่าไม่ได้อยู่ในแกรนด์สแลมแต่ก็เป็นเวทีที่ทุกคนรู้จัก สมัยก่อนเนี่ยพี่วัดเนี่ยแกถือเหมือน BDBD นะคะสมัยก่อนเนี่ยแกถือแกลนนะคะแกถือแกลน
อืม
แกถือเอิร์ธนะคะแกถือซูเปอร์ อินเตอร์คอน ทัวริซึมนะคะแกถือแบบใหญ่ๆหมดเลยพอถือใหญ่ๆเยอะแต่ละเวทีเนี่ยพอเขารู้ว่าบอสมีเงินบอสรวยเนี่ยทุกคนก็จะแบบว่ามาคุยกับบอสในเรื่องของผลประโยชน์เยอะ
อืม
แล้วแกก็มีความรู้สึกว่าแกรำคาญแกปลงหลายเวทีก็ส่งอีเมลมาขอเงินแก 4-5 ล้าน แกก็ไม่ให้แกก็ไม่เอาแล้วอย่างนี้ถ้าอย่างนี้ก็คือส่งไปก็เหนื่อยเพราะว่าสุดท้ายก็มานั่งขอเงินแกเพราะเขารู้ว่าแกรวยมาก
อืม อืม
แกก็เลยปลงนะคะแต่พี่วัดก็ต้องไปเตือนแขกนิดนึงนะคะแขกลูกสาวพี่วัดนะคะที่ออกมาไลฟ์สดนะคะที่ออกมาด่าเขาอะค่ะ ก็เพราะว่าแขกเนี่ยหนึ่งไม่ได้อยู่ในธุรกิจวงการนางงามแขกไปแค่ช่างแต่งหน้าอยู่ในกองแล้วก็ขาย hairpiece นะคะแล้วแขกรู้เยอะหมดเลยนะคะจนเราสงสัยว่าแขกเอาข้อมูลมาจากไหนนะคะก็ไม่ต้องให้ใครไปพูดแล้วนะคะมันต้องหยุดแล้วก็แสดงความยินดีกับเขาแล้วพี่วัดจะกลายเป็นผู้ชายที่น่ารักและหล่อที่สุดค่ะนะคะ
ครับนะครับซึ่งทางแม่ปุ้ยเองเนี่ยก็จะมีการแจ้งแล้วว่าเนี่ยนะครับทาง MIO เองได้มีการติดต่อมาเองนะ
ค่ะ
ไม่ได้ว่าจะติดต่อมาเองว่าจะถือลิขสิทธิ์หรือไม่แม่ปุ้ยก็จึงให้ฝ่ายประสานงานเนี่ยตอบกลับไปว่าสนใจก็เอาง่ายๆคือทางอินเตอร์คอนมีการติดต่อมาเองว่างั้นเถอะว่าแบบว่าสนใจไหมกับการถือลิขสิทธิ์อันนี้แล้วแม่ปุ้ยก็บอกว่าเมื่อเขาติดต่อมาเราก็คือสนใจก็คือต้องบอกว่าสนใจไงก็ตรงนี้ไป
คืออินเตอร์คอนเนี่ยนะเอาง่ายๆการถือลิขสิทธิ์ในเวทีที่ไม่ใช่ระดับแกรนด์สแลมไม่ใช่แกรนด์ไม่ใช่ยูนิเวิร์สไม่ใช่เวิร์ไม่ใช่ซูเปอร์ไม่ใช่อินเตอร์เนชั่นแนลเนี่ย มันก็ไม่ใช่แกรนด์สแลม
อืม
พอมันไม่ใช่แกรนด์สแลมเสร็จปั๊บเนี่ยพอเขาเห็นเจ้าใหม่ๆในเมืองไทยอะไรที่มันบูมเนี่ยเขาก็จะติดต่อคนนั้น
อ่า
ถ้า มันเปรียบเสมือนเรามีบ้านโอมีบ้านเช่า
อืม
โอมีบ้านเช่าห้องหนึ่งทุกคนก็มาเช่าห้องโอมอยู่ถูกต้องไหม
ครับ
วันหนึ่งแม่เนี่ย ก็อยู่ในห้องโอมแต่แม่ไม่เคยเสียตังค์ให้โอมค่าเป็นค่าเช่าเลย
อืม อืม
เสียค่าน้ำค่าไฟแม่ก็ไม่เคยเสีย
อืม
วันหนึ่งอีรันมาบอกว่าผมอยากจะมาเช่าห้องนี้แต่ผมขอเสียเงินค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟผมออกเอง
อืม อืม
มึงในฐานะคนทำธุรกิจห้องเช่าเนี่ย มึงจะเอาเลือกใคร
ก็ต้องเอาคนที่ให้ตังค์เรา
อ่ะถูกต้องแค่นั้นค่ะ
อืม
มันไม่มีการช้อนกันอะไรเกิดขึ้นค่ะ การช้อนหมายถึงว่ากูยังเสียเงินให้มึงอยู่
อืม
ไอ้นี่มาจ่ายเงินแพงกว่าแล้วกูยกให้อีนี่
อืม อืม
เข้าใจไหมนี่คือการช้อน
อืม
แต่นี่หมายความว่าพี่เต๋านี่อยู่กับมึงเนี่ย
อืม
กูอยู่ในฐานะอยู่ฟรีอ่ะ
อืม
แต่กูไม่เคยจ่ายค่าอะไรให้มึงเลยอ่ะแล้ววันหนึ่งอีรันมาจ่ายเงินอ่ะมึงก็ต้องเอาอีรันถูกแล้ว
อืมอืม อืม อืม
คนกินข้าวเนี่ยเขาก็ต้องเอาคนที่เขาจ่ายเงิน
อืม
มีแต่คนกินหญ้าเท่านั้นแหละที่ไม่เอา
ครับ
นั่นแหละมันก็มีแค่นั้นแหละค่ะ
ครับเนี่ยนะฮะก็เป็นที่ถกเถียงกันในเรื่องกรณีว่าใครได้ถือลิขสิทธิ์ไป
น้องๆหลายคนไม่รู้ก็ไปบอกว่าช้อนช้อนช้อนมันไม่ได้ช้อนค่ะลูกวงการธุรกิจนางงามเนี่ยถ้าเกิดสายสัมพันธ์เขาดีกันอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไม่เก็บตังค์คุณนะแต่ถ้าวันหนึ่งวันใดเนี่ยมันมีเวทีหนึ่งที่มันเทียบเท่าได้หรือมันอาจจะแบบกำลังจะเจริญเติบโตเนี่ยเขามาคุยแล้วก็ดีลแล้วก็จ่ายเงินเนี่ยเป็นหนูหนูเอาไหม
อืม
หนูพูดแค่พี่ถามหนูแค่นี้ หนูเป็นเจ้าของบ้านเช่าอ่ะ
ครับ
หนูเป็นเจ้าของบ้านเช่าอีกคนนึงอยู่ฟรีกับอีกคนนึงพร้อมจะจ่ายค่าน้ำค่าไฟและจ่ายค่าเช่าให้หนูอ่ะ
อืม
หนูเอาอันไหน ถ้าหนูเป็นคนฉลาดมากๆหนูก็คงให้คนอยู่ฟรีอยู่แต่ถ้าหนูเป็นคนฉลาดน้อยหนูก็ต้องคิดค่าเช่าหนูก็คิดเอาเองแล้วกันค่ะ
อืม อืม ครับ
นะคะ
อืม
ส่วนที่ไปพูดบอกว่าเวทีนั้นจะเจ๊งเวทีนี้จะเจ๊งอาจจะเจ๊งก็จะพี่บอกอะไรให้นะ จะเจ๊งหรือไม่เจ๊งมันก็เรื่องของเขา บางเรื่องเนี่ยเราไม่ควรเอาไปพูดจะเจ๊งหรือไม่เจ๊งมันก็เรื่องของเขาเจ๊งก็เดี๋ยวเขาก็ทำจดหมายแถลงเองว่าเขาเจ๊งเจ๊เล้งรวบ
อืม
เราไม่ต้องเอาไปพูดและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคนพูดก็ไม่ได้อยู่ในธุรกิจวงการนางงาม นะคะไม่ได้อยู่ในธุรกิจวงการนางงาม เราก็ไม่อยากจะบอกว่าใครสั่งให้พูดนะคะแต่ทีนี้เนี่ยก็ไม่ควรพูดเข้าใจไหมคะเหมือนโอมอย่างเงี้ยโอมเรียนหนังสือแล้วโอมเรียนไม่เก่งแล้วโอมติดศูนย์หมดอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เรื่องของเธอถูกต้องไหมล่ะเธอก็ต้องมาโรงเรียนใหม่ก็เหมือนแม่อย่างเงี้ยแม่เรียนเก่งแม่ทำเรียนเก่งอยู่ได้สี่หมด
อืม อืม
มันก็เรื่องของกู
อืม
มันก็ขึ้นอยู่แต่กับความพยายามของแต่ละบุคคล
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาจะเจ๊งเขาจะไม่เจ๊งเขาจะขาดทุนหรือเขาจะไม่ขาดทุนมันก็เรื่องของเขาการทำเวทีระดับ international ไม่มีเวทีไหนที่ได้กำไรค่ะแขก
อ่า อืม
แขกก็รู้ดีอยู่มันขาดทุนมากขาดทุนน้อยอยู่ที่แต่ละบริบทเวทีค่ะแขก
อืม
ยกเว้นทำเวทีในเมืองไทยประกวดนางงามในประเทศไทยสปอนเซอร์แน่นกันทุกคนไม่ขาดทุนแต่ถ้าทำเป็น international แล้วขาดทุนกันหมดค่ะแต่จะขาดทุนมากขาดทุนน้อยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบางคนว่าจะบริหารเงินยังไง
อืม อืม
แค่นั้น
อืม
เขาจะเจ๊งจะเละเล้งมาลืนรวบอยู่หน้าเวทีมันก็เรื่องของเขาเราไม่ควรพูด
ครับ
นั่นคือมารยาท
อืม
ส่วนการไปซื้อมันก็ไม่ได้มีการช้อน เพราะว่าเขาติดต่อไปแล้วเขาติดต่อคนนี้คนนี้เขาพร้อมที่จะจ่ายก็จบ
อืมอืม
อีกคนหนึ่งเขาไม่จ่ายก็คือไม่จ่ายก็คือไม่มีการดีล
อืม
อีกคนหนึ่งก็พร้อมดีลก็คือจบ
อืม
เหมือนโอมไปร้านเด็กนวดอย่างเงี้ย
อืม
แล้วร้านอันนี้แม่ไม่ได้พูดแม่ก็แบบเปรียวเปิดเปยนะ
อืม
แม่เป็น แม่เล้าอย่างเงี้ยแม่ก็บอกว่าน้องโอมคะ น้องโอมน้องคนนี้ใช่ไหมคะพอดีคิวน้องเยอะรบกวนน้องโอมโอนมาก่อนสัก700ได้ไหมคะเพื่อเป็นการจองคิวน้อง
อืม
โอมก็โอน700 และอีลุงไหนไม่รู้มาเกิดอารมณ์บอกว่าจะขึ้นกับเด็กคนนี้ของโอมเลย
อืม อืม
บอกไม่ได้ค่ะเพราะว่าโอมจองไว้แล้ว700 มามันก็ต้องเป็นของโอมไงว่าถูกแค่นั้นแหละมันก็ไม่มีอะไรเลยมันไม่มีช้อนไม่มีอะไรทั้งสิ้นค่ะ
อืม อืม ครับ
มันอยู่ที่ว่า เงินมาผ้าหลุดค่ะเงินหยุดผ้าก็หยุดแค่หัวนมค่ะลูกนะคะ
ครับ ครับนี่นะฮะอ่ะพูดถึงนะครับ
นะคะ
Miss Universe Thailand นะครับไปเปิดยอดการติดตาม IG ของวีนากันหน่อยนะชนะใจคนดูทั้งประเทศเลยหลังประกวดจบกันไปในปีนี้นะครับจบลงไปที่เรียบร้อยก็แน่นอนว่าคนก็ไปดูกันว่าวีนาเนี่ยก็ไม่ได้มงสมใจนะก็ยังคงเป็นนางรองอยู่ใช่ไหมคุณแม่นะฮะ
หล่นไปเป็นรองสอง
รองสองนะฮะ
จริงๆวันนั้นมันควรจะเป็นวีนาจับมือ
อืม
กูก็เชียร์ไม่รู้จะเชียร์ยังไงละ
อืม
กูก็ชอบวีนากูบอกตรงๆ
ครับ
FC วีนาเขาก็น่ารักกับกู
อืม
แต่ FC เขาน่ารักนะเขารู้ว่ามันพลาดเขาก็เงียบเขาไม่พูดอะไรเลยแต่ว่า FC น้องน่ารักมาก
ครับ อืม ครับก็ล่าสุดเนี่ยนะครับใน IG ของวีนาเนาะคุณผู้ชมมียอดการติดตามใน IG ตอนนี้ทะลุไปที่ 500,000 แล้วเรียบร้อยนะครับก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาจากเดิมด้วยนะฮะก็กระแสก็เริ่มมาเรื่อยๆแล้วในของวีนานั่นเองครับ
ค่ะ FC น้องวีนาเป็น FC ที่ทุ่มนะคะเขาเรียกว่ากลุ่มนาวี
อืม
นะคะแล้วก็เป็น FC ที่น่ารักทุกคนเจอกับแม่ก็น่ารักทุกคน
ครับ
แล้วก็เชียร์กันอย่างสุภาพเรียบร้อย ไม่มีการโห่ เวลานางงามตัวเองที่เป็นคู่แข่งออกมาเขาก็จะเงียบแล้วเขาก็จะมองแล้วเขาก็จะพิจารณา
อืม อืม ครับ
เขาจะไม่โห่ไม่อะไรทั้งสิ้นมันเป็นการเชียร์นางงามแบบเขาเรียกว่า ผู้ดี
อืม
มีการศึกษา แล้วน้องๆทุกคนออกมาอาจจะมีเสียใจบ้างแต่เข้าใจ และน้องๆหลายคนก็ทำใจไว้ ทีแรกแม่ก็บอกว่าจะบอกแม่ปุ้ยว่าแม่คะรบกวนสแกนที่วางระเบิดด้วย หนูก็มา
อืม อืม
สุดท้ายมันไม่มีอะไรนะคะเพราะว่าน้องๆ
อืม
FC ของน้องวีนาซิงเนี่ยเป็นคนน่ารักหมด
ครับ
นะคะเข้าใจ ในบริบทการประกวดในค่ำคืนนั้น
อ่า
แล้วก็รู้ว่าผลมันจะออกมาในรูปแบบไหนแต่ทุกคนก็เชียร์เต็ม 100% 100% นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หาอย่างเงี้ยยาก
อืม
หา FC อย่างเงี้ยยากน่ารักนิสัยดีพร้อมเปย์พร้อมทุ่ม
ครับ
แล้วก็เป็นคนที่เข้าใจอะไรที่มันไม่ยาก
อืม
ไม่ต้องซับซ้อนเยอะเด็กเข้าใจหมดแล้วเป็น FC ที่ พี่ดูจากการแต่งเนื้อแต่งตัวแล้วเนี่ยเป็นคนที่ อีก ระดับหนึ่งเลยเป็นอีกระดับหนึ่งไม่ใช่แบบว่าเห็นแล้วแบบ อันนี้เห็นแล้วแบบเขาแต่งตัวดีทุกคนและน่ารักทุกคนนะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะ
ครับ
นะคะอ่ะเดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงนี้นะต้องขอขอบคุณนะคะกาแฟเนี่ยนะคะมันสำคัญนะคะพี่เต๋อบอกเลยกินกาแฟอันไหนถ้ากินแล้วอิ่มเนี่ยแสดงว่าอันนั้นน่ะจริงนะคะนั่นก็คือกาแฟมิลลี่คอฟฟี่นั่นเองคุณผู้ชมนะคะไซเลียมฮัททำให้อิ่มท้องถั่วขาวดักจับแป้งไขมันนะคะสารสกัดจากผลส้มแขกช่วยให้ระบายหน้าท้องโยโย่น้ำหนักเยอะๆหรือน้ำหนักกำลังที่มันกำลังจะขึ้น หรือโยโย่มาก่อนลองมิลลี่คอฟฟี่พี่บอกเลยว่าไม่ผิดหวังกินตอนเนี้ยสมมุติว่าเรากินประมาณ8 โมงเช้าอ่ะ6 โมงเย็นยังไม่หิวเลย
อืม
6 โมงเย็นยังไม่หิวเลยมันงงไหมและที่สำคัญยิ่งกินยิ่งสวยยิ่งกินยิ่งหล่อยิ่งกินยิ่งรูปร่างดีพี่ให้1 อาทิตย์
ครับ
รู้เรื่องวันนี้มาพร้อมโปรซึ่งไม่แพง
ไม่แพงเลยนะครับ1กล่องราคากล่องละ239 บาทเองนะคุณผู้ชมนะครับ1กล่องมี12ซองนะฮะแล้วก็มีโปรเซ็ตก็หุ่นพังเป็นโปรโมชั่นพิเศษเลยซื้อ2กล่องวันนี้ราคาเพียงแค่439 บาทเดี๋ยวให้แก้วกาแฟของมิลลี่คอฟฟี่ไปด้วยอีก1ใบนะครับรวมถึงโปร3กล่องครับจากราคาเดิม1,000
ค่ะ
กว่าบาทยังไม่ขายนะฮะเหลือเพียงแค่590 บาทเท่านั้นฟรีแก้วกาแฟไปอีก1ใบเช่นเดียวกันนะครับถ้าใครสนใจกับมิลลี่คอฟฟี่โทรเลยเบอร์นี้อย่าช้าจ้า
ค่ะ
063-494-3656 นะครับหรือที่ LINE แอดนะครับคือด้านล่างแล้วสแกน QR Code ได้เลยรวมไปถึงดูรายละเอียดต่างๆที่เพจ Facebook นะครับรวมถึง TikTok ของ Millie Coffee ได้เลยนะคร
พักัสักครู่ค่ะ
บ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ